ห้างมันก็ยาวว่าปกติใช่ไหมน้องยาวแบบใดอย่างนั้น
ลบ
เอาแต่รับเนี่ยกัน
ตัวใหญ่ไหม
มันน่ารักนะ
เวลามันลงมาดีเจ
ตอนนี้ดูตอนนี้นะนี่จะบ้านหลง
มาเดี๋ยวจะจับเล็กมาใกล้แล้วไปไหนแล้ววะ
เราจะไปไปน้อง
เฮ้ยพี่น้องระวัง
ไปไปไป
ไอ้ดาวมันดูไหมมันดูจริงด้วย
เออดูเลย ไม่ได้เลยมันมันเดียว
ยอน
ทำแม่ทำน้อง
โอ้ดีนะนี่นะ
มันบอกไง
เออ
ทำแม่ทำน้องไงก็โกรธ
ฮะ
บอกเร็วมันดู
ทำแม่กับทำน้องเขาที่มันหลบกันไหม ยิ้มกัดโชว์เลย
มาตรงนี้ผมจะได้เดี๋ยวมันเห็นตรงนี้ เออมาหลบหลบหน่อย
ไอ้ตอนนั้นชื่ออะไรน้อง น้องนิดเอ้าคาปูชิโน่ คาปูชิโน่
กาแฟเลยนะ เอาตัวแม่มาแม่มา
ไปเอาเมนูเร็วเอาเมนูเร็วเอาไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เดี๋ยวนะ
เรียกว่าตาทีนี้เออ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  เห็นไหมอะน้องพ่อกับ
เลย เป็นคนที่ แม่นจะเกิดลูก พอหลังจากมาก็ต้องขึ้นมา ตัวโตกันเสร็จแล้วคนนี้ก็มาแล้วก็บุนี้ตอง
ไม่ใช่ลูกตัวนี้นะ
ทำไม บอกแรกได้ตัวเดียวเองอะ
มากัด
ฮะมา
มากกระต่ายนี่ เชื่อไหม เหรอ
กันหน้าต่อไม่เป็นช่างเชื่อ มาน้องมา เดี๋ยวน้องเขาไม่อายเดี๋ยวน้องมามายืนตรงนี้มาน้องมา
จับได้ไหมจับได้เหรอ
จับได้แหละ
รุดเบือจับมันไม่รู้เหรอ
มัน
โดนไหมอ่ะจับมันเบือ
จับกับมือปีก้มตีก้ไว้
อ๋อ
ก้มตีก้ไว้ตอนนี้เอาเส้ล่างอยู่นี่มันกลายโจมโมกเลย
ผู้ไปทำพันได้
เกี๊ยวหัวเหล่า ก็เล็กปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยลูก
ได้เดี๋ยวควร
เชื่อมันน่ากลัว
เอาได้แล้ว
สีผสมหมดเลยเนาะ
อ่า คือที่มันผีมันร่องตัวซึ่งกับที่ตัวลายด่างมีร่องตัว
ที่ผสมมันนะ
ลายด่างด่างอยู่เลย ไม่เปิดฉันค่ะ
ห่างถึงหัวก็
เก้าสิบถึงเม็ดนึงหาเนี่ย
เก้าสิบ
เม็ดหนึ่งได้มั้งหนู
ได้นะ
ประมาณก็เป็นนี่ได้
นี่ต่อนี่ต่อไอ้นี่เม็ดมานี่
น่าจะได้
เก้าสิบไหม
มีอะไรแล้วมั้งมีอะไรแต่เขาเคยจับได้จะมีอย่างข้ามีอะไรไหม
ดิน
หมูป่า จะได้อย่างสมบูรณ์อยู่มานะไม่ต้องนำไปส่ง
โย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากจะเล่นด้วยนี่ตรงเลยแต่เจ้าตัวไม่อยากจะเล่นนะ น่าดูตาแมวนะแม่เธอนอนไหนจ๊ะ
อืมกินนมอยู่พอดี
แม่ดูกันจุ๊บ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 
นี่ต้องมาดูอีกสี่นู่นนะ นี่ต้องมาเลยอีก
อีกจักสามเดือนนอนตาโอ้ยเนี่ยลูกดูดู
อืมไป
วิดีโอที่น้องถ่ายสิ ทำคลอดเองกันแบบว่าสัญชาตญาณบอกออกมาก็จะเลียเลียเลีย
เพื่อก็ยืมไป เพื่อก็ยืมไปทำผอพันธุ์ได้ได้นะ
อืม
ต้องทำทำพวกปศุสัตว์ตัวอะไรนะว่าเป็นแมวแบบไหน
ยืมตัวพันธุ์ก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยไง เออ
อืมแต่วันนี้
แต่มีโอกาสโตอีกไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ต้องมี
ข่าวต้องพรุ่งนี้นะข่าวนะ
เออส่ง
เดี๋ยวดูนี้ โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในในตาเนี่ยนะ
แล้วแม่มาฮะ เข้าบ้านไหม
เออเออ
แม่มารับไปแล้ว